สังคมกลางคืนน่ะ
ไว้ใจยาก
เอาสมัยนั้นแล้วกันนะไว้ใจยากแล้วแม่งก็ไม่จริงใจและแม่งก็เปลือกซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นไงไม่รู้เพราะไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดี๋ยวนี้เขาอาจจะดีก็ได้
ใช่หรือเปล่า
ปลอมมาก
โคตรบอกเลย
แล้วถ้าอีกวันหนึ่งต้องไปทำงานอ่ะ
ก็แดกเข้าไปทำไมเยอะแยะแล้ว จริงๆพี่ไม่คนจะเข้าใจว่าเราเป็นแบบนักเที่ยวไอ้ที่เรารู้จักเยอะๆอ่ะเพราะเราไปทำงานแบบเราช่างสังเกตเราเป็นคนสนใจเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเป็นตั้งแต่เด็ก
ถ้าเกิดแฮงก์สูตรแก้แฮงก์ของพี่เมธ
โอ้โห
อ๋อสูตรแก้แห้งเหรอเอาแบบง่ายสุดเลยนะแก้แห้งเนี่ยให้ดื่มน้ำอย่ากินยาถ้าแห้งแบบไม่ได้ปวดหัวก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วสุดท้ายทำไมไหมมันก็ออกมาอีก
อ่า
พอออกมาก็หายอีกอย่างก็คือนอน
อืม
มึงต้องนอนถ้าไม่นอนก็ตาย
แล้วถ้าอีกวันหนึ่งต้องไปทำงานอ่ะ
ก็แดกเข้าไปทำไมเยอะแยะแล้ว
ก็ต้องรู้ตัวปะ
อันนี้เป็นสูตรของผู้ใหญ่นะก่อนนอนไม่ต้องกินข้าวเพื่อให้มันมีกากไปซับแอลกอฮอล์ตื่นมาแล้วเราเข้าห้องน้ำมันจะได้ออกไปกับอาหารถ่ายออกไปอย่างนี้
วิธีของผมนะ บังเอิญว่าด้วย นักร้องเอ้ยเวลาเมาแล้วก็ เฮ้ยร้องเพลงต่อนั่งเล่นร้องเพลงมันระเหิด เช้ามามันเลยไม่ค่อยแห้ง
ได้ร้องเพลงไงได้ร้องเพลง
สรุปก็คือไม่มีสูตรแก้แฮงก์เพราะไม่เคยแฮงก์นี่อันนี้คือเล่าให้ฟัง
มัน ไม่มันแห้งเพราะว่า
เคยแฮงก์เลยเหรอ
แต่พอแก่ตัวมาลักษณะแบบขึ้นไปร้องยาวๆอย่างนั้นมันไม่มีมันแค่โชว์ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่แล้วก็หลังจากนั้นก็ดื่มอย่างเดียวอันนี้แหละเริ่มแห้งละกว่าผมจะได้นอนนั่นคือเช้าไปแล้วสว่างไปแล้วได้กินก่อน จะได้กินก่อนนอน กินโจ๊กกินอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเรื่องแฮงค์แบบเอาจริงๆแม่งมีหลายขั้นตอนมีหลายครั้งมากเพราะว่าจำได้แต่ไอ้ที่แบบหนักไปเล่นเชียงใหม่นี่แหละไปกับพี่เมธนี่แหละเหมือนพี่เมธกลับก่อนนี่แลดอยู่เดียวต่อแล้วอีกวันแม่งเละ แล้วสึกจอดแล้วแม่งไฟเช้าแล้วแม่งก็ต้องเอาตัวเองไปสนามบินให้ได้เพราะอีกวันมีงานตอนเย็นน่ะก็คือต้อง ไปนอนเลยนอนกับพื้นน่ะนอนกับพื้นแล้วก็ใส่แว่นอย่างเงี้ยใส่หมวกก็นั่งอย่างเงี้ยกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วอ่ะแล้วมันไปเสือกไปต่อแถวกันอ่ะ
เกต งวงช้างเหรอ
เลยเกตด้วยเลยเกตก่อนถึงงวงช้างตรวจบัตรแล้วฉีกบัตรแล้ว
อีกนิดนึงมันจะถึงเครื่องแล้วนะพี่
แต่แม่ง ไอเนี้ยคิวอ่ะ
อ๋อ
แล้วคนแม่งแน่นๆแล้วโอ้โหกลิ่นเราคงสุดตีนอ่ะแม่งไม่ไหวแล้วกูนั่งด้วยแล้วนั่งแม่งหลับเว้ยจะไม่มีคนมาปลุกปล่อยปังปัง
เฮ้ย
ออกแล้ว
จำได้เลยวันนั้นเจอคิมด้วยยังทักกับคิมตอนทักคิมคิมเอานี้มาให้ไอยาดมนี้ก็ฮิตกันมากเลย
ผงไทยอ่ะ
นั่นแหละจำได้คิมน่ารักมากเลยหัวหน้าของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินย้ายที่นั่งไปจะด้วยเหตุผลเลยอันนี้ไม่ผิดนะเพราะว่าอันนี้อาจจะไปส่งกลิ่น
รบกวน มีแฮงค์เนี่ยแสดงว่าโต๊ะนี้ยื่นให้แก้วโต๊ะนี้ยื่นให้แก้วแล้วเหล้ามันไม่เหมือนกันแฮงค์แน่นอนอย่างนั้นมาแล้วเคยมีอย่างนั้นพี่ปังหิ้วผมด้วย1
โอ้
5 คนน่ะหิ้วผมอ่ะ
ใช่
พี่ปังดึงถือหัวมั้งอีก อีก4 คนก็มือกับเท้าอ่ะ
แรงเยอะแรงเยอะ
แล้วเอาไปทิ้งไว้หน้าร้านคืนนั้นนัดหญิงด้วย
แรงเยอะ นานไง
เขาก็มานั่งรอยันร้านเลิกเลยว่าสุเมธไปไหน
อด อดแดกอดแดก
ก่อนจะเดินเข้าร้านใครว่ามันนอนเมาขนาดนี้เลยเหรอว้ายน่าเกลียดเอาไอ้คนนั้น
นั่นแหละไอ้คนนั้นแหละ คนนั้นแหละ
งานปีใหม่แกมมี่
อืม
ผมขับรถย้อน
ใช่ใช่
คือถนนสุขุมวิทอ่ะ
โอ้โหอันนั้นโอ้โห
ฝั่งหนึ่งก็ไปทางนี้ฝั่งหนึ่งก็ไปทางนี้มีเกาะกลางใช่ไหม
ใช่ อันนั้น
ผมวิ่งฝั่งเดียวที่รถสวนมา
อันนี้โตแล้วนี่โตแล้ว
เนี่ยนะ
กูเรื่องนี้กูคุณเลยใช่
แล้วแม่งเอาเรา
ว่าเล่าบ่อย
เสร็จแล้วไม่ได้เล่าบ่อยแต่ไอ้พวกนั้นมันไปพูดกัน
ใช่
ก็คือ
ไอ้ที่ใครก็พูดมึงอย่างเงี้ย
แล้ววันนั้นเมาถึงขั้นที่ว่าพี่เต๋อเสียแล้วพี่อีทคือพี่อีทภรรยาพี่เต๋อผมเจอพี่อีทผมเมาแล้วพี่อีทครับผมคิดถึงพี่เต๋อมากเลยครับแบบมีรู้สึกว่าจะมีร้องไห้ด้วยนะคิดถึงมากขอเบอร์พี่เต๋อหน่อยครับ
ใช่เลยว่า นะ
แล้วโทรไหม
ไม่รู้เขาคงไม่ให้หรอก
พี่เต๋อโทรมาไหม
พี่จี๊ด
โอ้โหนี่ก็ฟังมาตั้งหลายเรื่องนะครับของความเมาแล้วต้องบอกออกตัวกันเลยว่าแม่งผ่านมาหมดแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
ใช่ทุกวันนี้ตอนนั้นอีกพูดเล่นไม่มีแล้ว
ทุกวันนี้แทบไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นตัวอย่างจะได้รู้ไงว่าอย่าแบบ อย่าเมาอย่าเมามากเอาแบบพอมันๆอีกอย่างนะไปตีกันไม่เอาไม่สนุกอีกวันฟันเฟินหลุดเจ็บที่หาย นี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะสำหรับนักดื่มนะครับผมชีวาบาร์นะที่องครักษ์นครนายกนะ
ถ้าอยากได้บรรยากาศเปิดโล่งรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆหน้าฝนเขาจะทำเป็นแบบเป็นสายลากสไลด์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เปิดทุกวันเปิดปิดเที่ยงคืนปิดเที่ยงคืนไม่รู้โกหกป่ะนะปิดเที่ยงคืน จริงจริงปิดเที่ยงคืนจริงบรรยากาศดีเพราะว่า ใกล้มหาลัยแต่ว่าอยู่นอกโซนมหาลัยแต่ใกล้มหาลัย
ร้านเขาเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือน
มา
เดี๋ยวมากันเดี๋ยวมากัน โอเคงี้เหรอ มึงเดินตัดเวทีไปเข้าส้วม แล้วรุ่นใหญ่ศิลปินทั้งศิลปินทั้งโปรดิวเซอร์เขาอยู่บนเวทีกันหมดร้องกันอยู่ผมเดินขึ้นไปเลยห้องน้ำมาอยู่ตรงนู้นไม่อ้อมกูขึ้นผ่าไปเลยครับไปเข้าห้องน้ำเสร็จเดินผ่าเวทีออกมาเจอพี่อีทสวัสดีครับพี่อีทขอเบอร์พี่เต๋อเลยครับ
ขอเบอร์พี่เต๋อให้อ๋อจะไป
อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะ